กล่าวสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมก่อนเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับรถเข้าใหม่ของเรานะครับผมเป็น Toyota Vios ตัว 1.5e นะครับโฉมปี 15 สีน้ำตาลนะครับผมต้องบอกว่าสีนี้เป็นสีหายากเลยนะครับผมคนบางคนก็มองว่าสีนี้จะเป็นสีเป็นสีทองเข้มๆนะแต่ว่าจริงๆมันก็คือสีน้ำตาลนะมันก็เป็นโทนแบบดูแบบเป็น2โทนสีนี้ดูสวยงามเลยนะครับหายากด้วยนะครับผมตัวนี้ตัว 1.5e ปี 15 นะครับราคาตั้งขาย 339,000 บาทนะครับผมคันนี้ดาว 0% ได้เลยนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวนะครับดาว 0%นะครับผ่อนก็ตกเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 8,000 บาทนะครับผมไม่เกิน 8,000 บาทนะครับนี่ตีกลมๆให้ก่อนเลยไม่เกิน 8,000 บาทดาว 0%นะครับผมก็สนใจก็ติดต่อก่อนเพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์โทร 0802522670 นะครับผมเบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมก็ฝากคุณลูกค้าไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว Toyota Vios 1.5e โฉมปี 15 ครับสีน้ำตาลด้วยนะ